ตอนนี้ขอจะห้าศูนย์เลย
กู เออเอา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 แก้มือเดี๋ยวกูให้ไข่ดันเป็นของขวัญเลย
เฮ้ยเก่งใจ
เย้
เฮ้ยไข่
ได้ไข่ดาวจากนิกรด้วยฮะ
ไข่ดำไม่พอเดี๋ยวกูเดี๋ยว
<laughs>
เขีย
เนี่ยเสียวหัวจัด แม่ง กูโดนบูทไหม
ได้แล้วได้แล้วเออ
ไอ้บอส โรยบอส
ได้แล้วกูกูมีอะไรเลือกเพื่อนกูมีอะไรเลือก
ครับ
ตอนนี้โยพีแบกเองน้อง
มูนี่ตัดออกไม่ดีไม่ดี
ตัดออก
โอ้ยพี่ตายครับน้อง
คนแบกไปละ
โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโผล่บนอีก ทำไมทำแบบนี้ ย่าเราไม่ควรแถมเลยอ่ะยิ่งดึกยิ่งหลอน
คนเราปกติว่า
<laughs> ทำไม
We lost that round, but it's not over yet.
ไม่ โด น
Ready up.
ปืนโหดๆ ที่มาเล่นส่วนใหญ่เขาไม่เล่นกัน
ที่รีโหลด รอเจเขาเล่นกันตั้งหาก
คนรอเทตายไปแล้วครับ
โอ้ยเย็ดแม่
เฮ้ย ทำงานกับบุปการีไม่ได้แล้วครับ
กูไม่รู้ว่ากูจะตอบสนองที่อะไร
ไอ้เหี้ย เสียงศัตรูแม่งหายไปชั่ววูบหนึ่ง ไอ้เหี้ย
โอ้ย
กูสาวบอกแล้วเลยว่ากูยิงมันหลายนัดแต่มันหันมาสวน
โอ้
เอ
กูนัดเดียว
อ โหเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูต้องพาขำกูจะปวดท้องแล้วนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมตัวมึงลอยได้วะ
The bomb has been planted.
กูเก่ง
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
กูเป็น เรานักนักบอลฮอกวอตส์
เฮ้ยโดนโดน
ตัวทำที่อะไรกูไม่ได้หรอก กระสุนก็ไม่แน่
เฮ้ยเห็นได้ไงยังไม่เห็นเลย
ตางบอด
ไอ้นี่ มองเห็นไอ้สิ่งที่กูมองไม่เห็น
ตัวมันเท่าควายเอามองไม่เห็นไอ้เหี้ยเลยสัส มองไม่เห็นมึงไม่ใช่คน
มันมันเบิ่งมาแล้วมันเบิ่งมาแล้ว
ต้องแคร์
อะไรวะ
Nice work. Get ready.
บอลไม่ใช่คน
กูเป็นมนุษย์ไอ้น้อง
Defend the objectives.
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคน
กูเมมแล้ว
เลิก สิ่งกลัวเป็น กลางหนึ่งครับ
เฮ้ยไม่ตาย
ไม่ตาย
เหี้ยโอ้โหเหี้ย
พี่สาวสองตัว
It's all up to you now.
โอ้โห
อุ้ย
Finish the mission.
เกือบหนักเลย
พี่พี่กลางพี่
เอาตัวนั้นตัวนั้นโลก
อุ้ย
ว่ะโลกว่ะ
The bomb has been planted.
สวยสวย
อี
เรียบร้อย
เออ
นะ
เป็นดีแต่แบบว่า
ไม่เอา
สู้เมตาไม่ได้
Defend the objective.
กูไม่นี่
The enemy has the bomb.
แม่งหายใจรถลงคอเลยนะไอ้เด็กเหี้ย
โอ้
เสียงกูจะเป็นปกติแล้วนะ
กูกูติดไข่ปอบ
ทำให้กูหวั่นไหว
ติดไข่ทางออนไลน์
โอ้ยโลกสายพันธุ์ใหม่เหี้ยออนไลน์ซินโดรม
สิบนัด
U A V online.
เอาเลยครับใกล้ๆเลย เหี้ยไม่ฟันกูตายวะ
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะน่ะ
คนไม่
เฮ้ย
คนไม่
แม่งโฉบแล้วก็ไป
มีกูคนเดียวคือเหมือนมีกองทัพเป็นพันคนอะ
เฮ้ยแล้วยิงได้ไอ้เหี้ยโคตรหล่อเท่เลยว่ะ
ธรรมชาติข้างนอก
อยู่ในบีคนนึงอยู่ในบีคนนึง
พี่มาแล้วน้อง
Bomb has been planted. Nice work.
ในพารัด กู
Ready for the next round.
ร้านอะไรวะ
อยู่ที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ
อย่างนี้พี่ตายกูยังโหมอะ เพราะพี่กูแล้ว
โว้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 
มึงหันมาทักทายกูไอ้เพื่อน
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูยิงแม่งไม่โดนไงหน้ามา
ฝากวางพี่วางไง
มากูโอ๊ย
The bomb has been planted.
เฮ้ย
ถ้าตายใหญ่กูอ่อนให้
แม่งไหนพันคนวะ
พี่ ไม่ว่าต่อยก่อน กูคนเดียวก็เหมือนมีกองทัพเป็นแสนคนอะ
โอ้โหมันเจ็บอยู่สวยสวย นี่ก็ครับเป็นแสนคน
เอ้า
โดนหลอยตายครับพี่น้อง
Lost the bomb.
โอ้
Bomb acquired.
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝันแม่ง
อะไรวะ
Nice work. Get ready for the next round.
เกิดอะไรขึ้นนะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งไหล
เข้าดีมา
สัตว์ โอ้ยปาระเบิดผิด
หลัง สวยสวยสวยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
Finish it.
อยู่
What the hell Oh my god
ตายตายตาย
โอ้ย
โอเค
คัดคัดน้อง
โอ้โห
We lost that round, but it's not over yet. Ready up.
โอ้ย ไอ้แพทจะแปลงร่าง กูจะปล่อยลองเป็นว่าป้าเดียว ดอย
Defend the objectives.
โอ้โห
Support B
โอ
ตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้วไม่นะ
้
อยู่อยู่เอล่างเอสองตัว
ฮะ มึงตายบีบอกอยู่ล่างเอ
บีบีบี
ใช่ใช่
บีอะไรเนี่ย
เออแล้วเออล่างบีล่างบีคุณผิด
โอ้โห
พี่พีครับสู้ๆนะครับ
มาสู้พี่สาวผมรู้ว่าพี่ทำได้
Last
ได้พี่
สวยสวยพี่
mission.
เออ เออ
ใจเย็นใจเย็น
ตายแล้ว
อยู่อยู่
เข้าคัดแล้ว
ในในบ้านพี่สาวในบ้าน
บ้านไหนอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ใช่ ในบ้านขวามือ ตัวตัวท้ายไม่เก่งพี่ตัวท้ายไม่เก่ง ตรงนี้
ไม่เป็นไรเสียงต้องเข้าแล้ว
รู้ว่าเสี่ยงแต่ผมต้องขอลอง
เฮ้ย
อู้อู้
โอ้โห
อู้เย้
เฮ้
พี่สู้
บอกแล้วปืน
คัดทันว่ะคัดทันว่ะ
ย
ปืนโคตรหนักเมื่อกี้
ๆไง พี่กูโคตรเก่ง
เออ เห็นมึงมึงอ่ะ
หลับฝันดีละ เจอกันทุก คน
Nice work. Well done.
ไปละ ไป